อยู่ตรงไหนนะมองไม่เห็นเลยนะ
เข้ามาในป่าโอ้ยตรงนี้มันต้องหลบเลยครับ มันข้างทาง เดี๋ยวใครมาเห็นเชือกต้องมามัดนี่ล่ะ
อ๋อ โหผมเดินเข้าลำบากก็เกิน
หมายนี้ไม่เคยมาวางเลย เฮ้ยอะไรวะนะ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง เดินไปดู
เฮ้ยเฮ้ย มาตัวเว้ย
เอาเร็ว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 ไหน
นี่
โอ้โหโอ้
โอ้ยสองตัวเลยนี่
อ้าวเจอปูคู่
ปูคู่ครับ
อุ้ยไซส์สวยจัด
โอ้ย โอ้
โอ้โห
ไปขึ้นไปหมดก่อนไปเชือกก่อน ไม่เข้ารอบเก่าๆครับ
เอาขึ้นมาก่อนพันเดียวโอ้โห
โอ้ยดึงรอบหักเลย
โอ้ไซส์
โอ้ย
โอ้โห
ไม่ผิดหวังเลยครับ หมายรับ หมายนี้ไม่ผิดหวัง
สองตัวเลยอ่ะ วันนี้ต้องแบ่งผมตัวแล้วนะ
จัดไปดิครับ
แหม
โอ้ยดูไซส์
โอ้
โอ้ยเดี๋ยว
อย่าหลุดสายป๋องนี่พี่
มียางมั้ยเอายางมาเปล่าวะ
โอ้ยในเป๋า โหดูครับ แน่นแน่น แน่นแน่น แน่นทุกดอกแล้วก็บอกกับพวกกัน ฮ่า
เจ๋งเลยครับ เดี๋ยวเอา มาตัวไหนก่อนด้วยนะ
วางรุ่นนี้แล้วโดนไปลองเกียบเลยนะครับ
เงียบเลยครับ ออกก่อน แน่
ไม่ออกซะด้วยจ้ะ
ไม่ออกไม่ออกครับพี่น้อง ตัวนี้ออกมาก่อนเอาตัวนี้ก่อนครับ
ระวังอ่ะ เต็มไม้เต็มมือ
ตัวเมียไซส์สวยครับ
โอ้ยแรงเยอะครับ ระวังมือนะฮะพันเดียว ยางจะเอาอยู่ไหมเนี่ย
ไม่อยู่กันล็อกไว้ก่อนใส่ป๋องเดี๋ยวมันหนีบกัน ตื่นเต้นครับนานจะได้สองตัวแบบนี้ที
มือไม้สั่น
ไม่สั่น ไม่สั่นเลยกลัวโดนหนีบ
โอ้ย
สองตัวบัวคู่ไปดักในคลองใหญ่ๆไม่เข้านะครับมันต้องแอบป่าครับปูดักเดี๋ยวนี้
คนหาเยอะเดี๋ยวไหมนี้ฮะ
โอ้ย
โอ้ยใหญ่จริงแน่นไหมพี่
วันนี้ไม่สู้
นะ
โอ้ดูครับ ไซส์ เต็มมือผม นี่ตัวนี่ตัว
แน่นๆครับ
ออกไหมครับ ไม่ออกไม่ออกพี่น้องโอ้โหนี่แผงเปียะวางมันไม่ออก
ตัวนี้แน่นไหมครับเนี่ย น่าจะแน่นนะ
ตัวนี้น่าจะแน่นนะ
สีเหลืองเชียว อันนี้เขาเรียกปูอะไรครับเนี่ย
มายัง ตัวนี้จะเป็นทองหลางอ่ะนั่นเป็นปูม่วง โอ้โหพี่น้องไม่ออกครับ
โอ้นี่เปลกอยู่พี่
ดื้อครับ ดื้อ
รถ สามล้อรถมอเตอร์ไซค์วะนะ
รถมาครับ หมายข้างทาง เน้นปลา มี ออกมา มาแล้ว ถึงจริงดูกล้ามงงนี่โดนไปในกระดูกแตกนะครับนี่ งงงี้ เดี๋ยวหนีบ ตากล้องเรา แต่เย่ให้ปูหนีบผมไม่ได้ หนีบไปแล้ว เปียบเลยนะครับ พังพังก่อน เสียวหนีบครับ หนีบไปนี่ร้องลั่นครับจับนี่ลองจับคอมกามเมื่อ ปลายกาม
มาไงวะเนาะ
โอ้ปูอยู่ในป่านี่เองเราไปดักในคลองไม่ค่อยติดครับ เหลือกี่ลูกพันบอย ถึง10ไหม
ประมาณ8ครับ
หนักไป10กว่าลูกนะฮะ โอ้สองแค่นี้พอ ไปหลุด
ไหนวางคู่กันหน่อยฮะแหมนี่ผลงานนะผม
ใส่สวยๆเลยนะครับผม